สวัสดีค่ะ เอิ้นพาพี่น้องมาใส่มองปากกระเดิดเด้อจ้ะ เพราะว่าใส่มุงเพิ่นกับบ่เขาเฮ็ดจังไดเพิ่นกับบ่เขาเอิ้นอยากได้ปลาล่านะจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะบ่เสียเวลาเนาะคลองแถวบ้านเอิ้นเด้อจ้ะนี่จ้ะ คลองเดิมที่เอิ้นเคยพามาใส่ตอนที่น้ำหลายๆเนาะจ้ะ อันนี้น้ำมันแห้งแล้วเนาะจ้ะ บ่ลงน้ำคือเก่าเด้อจ้ะ โอ้ ถือด้วยจ้ะคุณน่ะ ปาด โอ้ยโอ้ยหลุด โอ้ยหลุดไปก็มี <laughs> เอาขึ้นมาปลดอยู่เทิงเนาะจ้ะ จังบ่ยาก ปาด ถือดีอยู่จ้ะปากกระเดิดเนาะ นี่แต่ตัวใหญ่ๆเนาะ โอ้ย หลุดไปน้ำเนาะ <laughs> เอิ่มไปซื้อมองหน่อยมาด้วยจ้ะพุ่นน่ะ ปาดถูกหลายเนาะจ้ะ เอิ่มสิพาพี่น้องลองคลองได้ป่ะเนี่ย ที่ไปเรื่อยๆจนสุดคลองพุ่นเนาะ เอาไปเฮ็ดปลาร้าจ้ะ ถึกหลายเนาะ <laughs> ไปใส่มุงเพิ่นกับบ่เขาเพิ่นเก่งกว่าเอิ่น อ๋อ เป็นตาใส่อยู่ตัวแต่จ้ะ มื่อนี้เอิญบ่ได้ไปเฮ็ดงานเด้อจ้ะ มื้อวานเอิญก็มาดักอัน ใส่มองไว้ก่อนไปหาน้องใหม่เนาะ เอิญก็มายามแล้วได้ปลาบ่กี่โตเพิ่นเป็นมองอัน ห่างกว่านี้จักน้อยเนาะมองคุณพ่อเพิ่นส่งมาให้จ้ะ เออ เอิญก็เลยว่าไปซื้อมองอันนี้ มาใส่เบิ่งเนาะจ้ะอยากได้ปลากระเดิดนี่ไหมจ้ะเห็นเพิ่นหลาย บ่กี่บาทออกจ้ะ อัน สิบสี่ลิง ถ้าเป็นบ้านเฮาก็ประมาณ สี่เจ็ดยี่สิบแปดเก้าสิบเก้าสิบกว่าบาทมองอันนี้เออ ก็โอเคอยู่ เอาไปเฮ็ดปลาแดกเนาะจ้ะ หลายคัก เดี๋ยวเอิญปลดก่อนเนาะจ้ะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งเนาะจ้ะ นี่จ้ะเอิญใส่รอบเดียวเนาะเดี๋ยวเอิญสิพาพี่น้องใส่ไปพูนเลาะลงไปเรื่อยๆเนาะ โอ้ แดดดีดีมื้อนี่ เอิญหยุดเด้อจ้ะ โอ้ถูกอยู่จ้ะ <laughs> เอิญเฮ็ด โอ้ยโอ้ยเอาใหม่มานำโอ้ ถูกหลายอยู่เนาะจ้ะ ปากกระเดิดไหม ปาด ได้ปลาร้าแน่ๆเลยเอิญที่นี่ เอิญยังได้ปลาร้าปลากระเดิดเด้อจ้ะ ปลาอื่นน่ะมีหลายอยู่จ้ะ เฮ็ดไว้ เนาะ เวลาว่างเอิญก็หาเฮ็ดจังซี่ละจ้ะ ปลาถูกหลายอยู่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะที่เอิญรอบแรกเนาะจ้ะ เออ ปดจ้ะปด <laughs> ห่อน ห่อนหลายมาเนี่ยเอิญว่า ดักปลานี้แล้วเอิญจะไปเข้าสวนเนาะ ปลูกมักทั่วจ้ะ ปลูกมักทั่วปลูกผักเนาะ อัน เอิญจะปลูกผักอันยังก็ ยังก็ ผักกาดหินบ้านเฮาแม่จ้ะ เอาไว้เฮ็ดส้มกินเนาะจ้ะเออ แซ่บเลยจ้ะ เฮ็ดส้มผักกับอันปิ้งปลาโอ้ยเข้ากัน เพิ่นนั่น เอิ้นวานไว้เนาะเพิ่นก็ใหญ่แล้วก็เป็นตะปลูกแล้วล่ะ ว่าเอิ้นมักมักกินปลาเด้อจ้ะเพราะว่าอัน อย่างอื่นเพิ่นแพงเนาะเอิ้นก็บ่ค่อยมีเงินเนาะก็ยังวานล่ะเนาะ ก็หากินตามมีตามเกิดเนี่ยเนาะจ้ะ คนเฮาเนาะ ปลาคือหลายแท้ เอาจากสามสี่บาทกับเมื่อแล้วเนาะจ้ะ เป็นยังสิ ถือหลายคัก เบิด เดี๋ยวค่อยไปยามใหม่ จ้ะ สองรอบเนาะจ้ะ รอบนี้บ่ถึงกับหลายแล้วจ้ะ เออ นี่จ้ะ เดี๋ยวเอิ้นปลดกันเนาะจ้ะบ่ถึงกับว่าหลายเนาะ มองตัวนี้เอิ้นว่า กลับไปน้ำรถ ไปซักไว้เดี๋ยวเอามองอัน ถ้าฝนตกเอามองคุณพ่อเดียนเพิ่นให้มามาใส่ เพิ่นจิถูกปลาใหญ่เนาะ ต้องเอาไปซักก่อนจ้ะ ว่าเพิ่นใส่แต่เมื่อวานนี่เนาะเอิ้นก็กว่าเพิ่นจะพังเนาะไปซักให้เพิ่นสะอาดก่อน สุดท้ายก็ถูกอยู่จ้ะ <laughs> สิพาพี่น้องเมื่อเลยได้บัดนี้พุ่น ก็โอเคอยู่เพิ่นโตใหญ่เนาะจ้ะ เดี๋ยวเอิ่มปลดก่อนเนาะจ้ะเดี๋ยวจังไปเบิ่งป่ารวมเนาะจ้ะ เอิญคิดว่าเพิ่มบ่ถูกแล้วเนาะจ้ะ เอิญจะใส่มองหน่อยแทนเพราะว่า โอ้ได้ไอซ่อนใหญ่เด้อจ้ะ เพิ่น เห็นบ่เนาะ ว้าโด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 เฮงเฮงแล้ว ท่าน นี่จ้ะพี่น้อง ถือไอซ่อนใหญ่ <laughs> เห็นบ่เนาะ อึดก็ได้ ปลาดุก ตัวใหญ่ๆ เออมาใส่ไว้ก่อนไปหาหน่อไม้เนาะ กลับไปเอาหน่อไม้ไปไว้ลงคลิปอาบน้ำ <laughs> มายามอีกรอบนึง เดี๋ยวมื้ออื่นจังยามอีกรอบนึงเนาะจ้ะ <laughs> นี่จ้ะปลาช่อนไม่ได้เอาแนวมาใส่ นี่จ้ะ <laughs> ปลดยากอยู่ขามคลองไปพูน ปลาที่เอิ้นได้เนาะจ้ะปลากระเดิด แล้วก็ปลาข้อสองตัวถูกมองกับปลาดุกตัวหนึ่งแล้วก็ปลาเข็งเนาะ ปลาเข็งเพิ่นมีแต่แม่ใหญ่ๆเด้อจ้ะอยู่นี่ เห็นไหมจ้ะ คุณน่ะ เออ เอิ้นไปจ้ะ เอิ้นว่าเพิ่นเป็นปลาเป็นอันนี่ไหมเป็นตะปิ้งเอิ้นก็เลยไปใส่พ่อได้กินเนาะ ถ้าจังใดคลิปนี้เอิ้นก็จะไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะจ้ะเนาะเอิ้นฝากไว้นำเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิ้นนำเด้อจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่เมตตาเอิ้นมาตลอดเนาะจ้า สวัสดีค่ะ